สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้ว ออดีนะคะ เออนี่ไง วันนี้เราจะมาร้อง เราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างน้อยในปี สองพันยี่สิบสอง เราจะไม่พูดเรื่องสงกรานต์กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเนาะเราบอกไม่เอาแล้ว นี่นานที่สุดเพราะเกมนี้เอาเล่นเกม แต่ทุกคนแนะนำถ้าห้ามโหลด อาร์ เอส เด็ดขาดผมเตือนไว้แล้วใครโหลด อาร์ เอส คนนั้นได้ไวรัสเลยนะครับห้ามโหลด อาร์ เอส ครับ บอกเลยเนี่ย อาร์ เอส อะไรไม่รู้มันโหลดมาให้เองโทรศัพท์มันเป็นอะไรไม่รู้มันโหลดมาเองอะ อาร์ เอส ทุกคนอย่าโหลดถ้าโหลดไปทุกคนเราต้องเสียทุกคนมีไวรัส งั้นวันนี้ เราลองมา แนะนำให้โหลด ไอ ซี อี วันนี้เราจะมาดูหนังเร็วๆนี้ลงภาพยนตร์ใน Spider-Man No Way Home ภาคแรกอะ
ถ้าบอกให้นะภาค
The Amazing ภาคแรกครับ
เพราะว่าใน ไอ ซี อี มันดีกว่าอีก ดีกว่า Netflix อีก Netflix แย่เด้ใช่ไหม
อืมมันมีให้เลือกภาค แต่ถ้าเราเรียนภาษาอะไรมาแล้วเราสามารถฟังได้นะ
แต่วันที่หันดูดูไหลมันมันไม่มีภาคไทยเลย
อ่า มันเป็นไง
เล่น Minecraft และ speedrun อยู่ที่จริงแต่แปลงร่างเป็นดีมโดนแปลงร่างถ้าแปลงร่างดีมเสร็จแล้วเป็นสไปเดอร์แมน Into the Multiverse แล้วผมเงินเหลือหนึ่งบาทนะถึงจะได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้วสบาย
อ่า อย่างแรกเรามาดูหนังโรงเรียนไทยูซัน นี่ตอนที่หกมั้ง
ฉันก็ยอม เพราะว่าตอนนั้นนายเก่งกว่าฉัน แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอะ
นี่ ถ้าอาจจะไม่ใช่นะนี่ตัวนี้นะ
นายไม่ได้วิเศษอะไรเลย
ทำไมช่วงนี้เดี๋ยวไม่ดูให้คนดู Minecraft เล่น Minecraft เลยแบบ ทำไม่เชื่อ Minecraft ลงวัดอะลงวัด
อันนี้โต มาดูมาเรามาดู หนังเราคือสแปนที่เชื่อกัน
เอ่อภาคแรกเออภาคเมื่อปีสองพันสิบหกแล้วภาคใหม่ใกล้เข้ามาเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ที่ภาคที่เรียกว่าเอ่อ Doctor Strange in the Multiverse ใช่ไหม
โอ้โหใช้เวลาหลายปีนะ
ไม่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 เป็นสัปดาห์
เนี่ยเกิดปีสองพันสิบหก
ตอนนี้ผมยังเล่นอยู่นะเล่นเป็นดีม
ดูดิ วันนี้
ตึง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 
เรามาจับผีชาวมัลติเวิร์สกันเถอะ
เฮ้ยภาค Multiverse นะคะยังไม่เข้าโรงนะเพราะอะไรรู้ไหม
ภาคแรกเข้าอย่าง
ภาคแรกเหรอ เข้าตั้งนานแล้วภาคของ Doctor Strange อะ เดียไปดูโซนิกห้องไปที่ปีที่แล้ว ยังดียังไม่ดูดูในปีที่แล้วอะ แต่ตำรวจตายเป็นคนแรก
อ่ะเรามาลองมาดูปีเตอร์พาร์เกอร์
เจ้าที่นายมา นายเป็นญาติคนเดียวที่ฉันมี
ปีเตอร์เบนพาร์เกอร์
ขอคะแนนรถนะ
ถ้าอีกจักรวาลหนึ่งนะ ที่มันเป็นแนวการ์ตูนอะเรียกว่า
มาให้มาดูตอนนี้เลย
ปีเตอร์เบนพาร์เกอร์
ใช่ แล้วกับซิโค
ครับ
ขนาดนี้ต้องไปเรียกแชมเปี้ยนนะ
เออ สบายดีครับ
เออเหรออีกไม่นานทำซีรีส์ไมค์ครับแล้วนะ
โอเค
เปลี่ยน ครับ
โอเคลดเสียงอ่ะ นิ้วนี่คือของปีเตอร์พาร์เกอร์นะฮะ ถ้าเราถ้าเราอยากใช้เสียงเราต่อเราต่อยังไงถ้าเราอยากใช้เสียง อ่ะทุกคนเราก็เอามาให้เลย เดี๋ยวมาดูภาคไทยกันก่อน แล้วลองให้ดูภาษาไทยอยู่นะฮะ อืม อืม เราจะดูให้ถึงประมาณสัก สิบนาทีเลย ผ่านมาห้านาที วันนี้เราจะมาดู
ที่มีสับแบบนี้ในในซีรีส์ของพวกเราด้วยนะเพราะว่าผมจะเป็นคำสาปอย่างนี้
แกคิดว่าแกตลกมากใช่ไหมไอ้เวร ฉันต่อยแกฟันร่วงก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน
เดี๋ยวนะแฟลชหยุดเถอะ
ฉันไม่อยากมีเรื่องกับนายแฟลช เป็นฉันฉันก็ไม่อยากเหมือนกัน เออ
แฟลชหยุดเถอะ
ฉันไม่อยากมีเรื่องกับนายแฟลช เป็นฉันฉันก็ไม่อยากเหมือนกัน
แต่ฉันก็ไม่อยากเหมือนกันตรงนี้นะนี่ต่อยเลยเอาเอา มาดิปีเตอร์ มาดิ วู้ หลังห้างอย่างกว่าเพลงอายุเซ่ เพลงฝรั่ง
ช่วยเขาสิแฮร์รี่
โอ้ ทำได้ไงวะ
แต่เฮนรี่ออกซ์ฟอร์ด
ชื่อคนไหนล่ะ อะไรของแกนะ
ยังใกล้ๆเลย นี่แน่ นี่คือเรื่องของปีเตอร์พาร์
ว่าปีเตอร์แกเป็นมนุษย์ ปีเตอร์นี่นายเหลือเชื่อเลยว่ะ
นี่นายน่าเหลือเชื่อเลยว่า นะ นะเขาต้องไปเรียนออกไปเลยเหรอ
ที่จริงแล้วผมดูภาคแรกมาตั้งนานแล้วใช่ไหม ผมนี่เอ่อต้องตัวผมเล่นแบบใน Minecraft นะ ที่ต้องเสียงแปลกๆนะเพราะว่าผมเล่น Minecraft มันโหลด
โอ้ยไม่ต้องไปฟังมันเลย คุณผู้ชมครับเราก็โหลดตรงนี้ นี้เราจะดูให้ถึงยี่สิบนาที Oh no Oh no แปลว่า
Oh no oh no
Oh my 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 Oh my
Myมือ
ไม่มาเลย อันนี้ลงภาพยนตร์ยัง ลงแล้วลงนานแล้ว Oh no Oh no ไม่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  no miss ว่าภาคไทยจะดัง ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปิดเสียง ครับ เราจะปิดเสียง stop แล้วต่อไปต้องปิดเสียง